นี่คือปุ๋ยเรือใบแดงครับ ผลผลิตของปุ๋ยเรือใบแดงอยู่ที่ กุชินารายณ์นะครับ กาฬสินธุ์ นะใช้ปุ๋ยเรือใบแดงมันสองเดือนนะครับ สวยงามมาก
นี่หนึ่งหัวเง่าเป็น
ครับนี่คือมันสองเดือนนะครับนะฮะ
สองเดือนกว่า
หัวดกมากนะครับ นี่คือ สองเดือนเท่านั้นนะครับ มันสำปะหลังครับที่กุชินารายณ์ กาฬสินธุ์นะครับ ชัดเจนมากนะครับ ครับนี่คือมันสองเดือนนะครับ กับปุ๋ยเรือใบแดงนะครับ นี่ฮะ ต้นได้แค่ศอกเดียวนะฮะ ศอกเดียวเท่านั้นนะครับ มันสองเดือนนะครับ นี่หัวมันแบบนี้เลย นะครับ นะท่านที่สนใจปุ๋ยเรือใบแดงนะครับ นะใช้ได้กับมันสำปะหลังนะฮะ หัวนี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ นะ ดูสิครับ นะเป็นกอเลยนะครับ นี่ฮะ มันสำปะหลังครับสองเดือนเท่านั้นนะครับ ย้ำสองเดือนนะครับ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับเกษตรกร ที่อยากเพิ่มผลผลิตอ่าเพิ่มผลผลิตให้กับตัวเองนะครับ นะฮะ นะโกยให้เห็นเลยครับนะฮะดึงให้เห็นเลยครับว่านะฮะ มันสองเดือนนะ หัวขนาดนี้ครับ นะสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับปุ๋ยเรือใบแดงนะครับ
เอาเพิ่นนี่ เพิ่นนี่นี่ออกที่ตัว